กรอบมาก อีกรอบนึง อ๋อที่แบบไม่มีหนังอืมอร่อยมาก สุดยอด ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะพอดีกบได้หนังหมูมานะคะเพื่อนๆกบจะมาชวนเพื่อนๆทำแคบหมูนะคะเพื่อนๆโอเคอันนี้คือสามีกบล้างเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็จะเอาไปต้มนะคะน้ำไปแล้วนะคะ ที่รักเอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในหม้อสองช้อน โอ้ sorry please <laughs> เออยังไม่เปิดเลย
ไปแล้ว เดือดแล้ว
ยังไม่เปิดเลยเอานี่ไปก่อน อ่าคิดว่าครึ่งครึ่งช้อนนะ
โอเค
โอเค ใส่ลงไป แล้วก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป สัก อันนั้นมีไหมยู เอาสองช้อนนะทีละ โอเคอันนั้นถือว่าหนึ่งช้อนไปแล้ว no หรือว่าหนึ่งช้อนโอเคแล้วก็มาใส่นั่นอีก หนึ่งช้อนกบจะต้มน้ำส้มสายชูกับเกลือลงไปในหม้อนะคะเพื่อนๆไม่ใช่พูดผิดค่ะกบจะใส่น้ำส้มสายชูกับเกลือลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็กบก็จะเอาพอเดือดแล้วกบก็จะเอาโอเค thank you ทีแล้วพอเดือดกบก็จะเอาหนังหมูอันนี้ลงไปต้มนะคะเพื่อนๆมือนั่นแหละที่ราคา สามีกบจะหยิบ ชุบ เพราะว่าให้เขาทำเพราะว่ามือเขาเปื้อน <laughs> กบไม่อยากล้างมือ
อะไรไปเนาะ
Yeah.
โอ้ยอยากกินก้อยอยากกินก้อยเห็นหมูหนังหมูแบบนี้เนาะ
ที่รักก็จะห่มผ้าเนาะ <laughs> สามีกบนี่นะ อู้ที่รักจ๋าตอนนี้มันกี่โมงกบก็จะต้มเอาไว้ยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนๆแล้วยี่สิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะเอาหนังหมูออกไป พักเอาไว้นะคะเพื่อจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ แค่ฟูที่เรา อาจจะมีเสียงดังอยู่ นะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่อพาร์ตเมนต์เราทำความสะอาด โอเคกบก็จะพักเอาไว้ให้เขาเย็นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆกบก็จะมาชวนเพื่อนๆหั่นนะคะแคบหมูของกบจะติดมันแล้วก็ติดเนื้อนิดหน่อยแบบนี้นะคะเพราะกบชอบนะคะเพื่อนๆก็เอาตามสะดวกที่เพื่อนๆชอบและก็ทำ ทำที่เพื่อนๆชอบก็แล้วกันนะคะแต่กบชอบแบบนี้กบก็จะทำแบบนี้นะคะถ้ามันหนานิดหน่อยกบก็อาจจะเลาะเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เรามาหั่นกันเลยค่ะหนาเกินไปกบก็จะเลาะออก คือกบจะเลาะออกนิดหน่อย ถ้ามันหนาเกินไปนะคะเพื่อนๆ แต่กบก็ชอบนะ จริงๆกบก็ชอบเอางี้ดีกว่ากบก็ทำในแบบที่กบชอบ กบก็จะ หั่นให้เขาแบบนี้ แล้วกบก็จะหั่นขนาด มีดไม่คม นี่ กบจะหั่นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไซส์ประมาณนี้
กบก็จะหั่นแบบนี้ตามที่กบชอบไซส์แบบไหนกบก็หั่นเท่าที่กบ ชอบแต่กบชอบชอบหนังชอบแคบหมูที่มีเนื้อด้วย มีเนื้อมีมันแต่เพื่อนๆแบบบางคนก็ไม่ชอบทานมันก็ก็เลาะออกไปนะคะนี่เลาะออกไปแบบนี้ แต่กบไม่เลาะนะ ก็ชอบยังไงก็แล้วทีนี้ถ้าเราหั่นนะคะเราอย่าหั่นทางนี้เพราะหั่นทางนี้เราก็จะค่อนข้างถ้ามีดเราไม่คมก็ค่อนข้างที่จะหั่นยากเราทำแบบนี้หั่นง่าย แล้วก็หั่นตามที่เรา ต้องการเล็กมากใหญ่มาก ก็สลับกันไปโอเคค่ะเพื่อนๆกบก็หั่นได้ไซส์ขนาดที่กบต้องการแล้วนะคะนี่คือขนาดที่กบต้องการนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆต้อง อ่าอย่างที่บอกนะตามตาม ตามที่เพื่อนๆต้องการกบก็จะใส่ ผงชูรสลงไปใครใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ คนอร์ ส่วนเตากบเปิดเอาไว้แล้วกบก็จะคลุกทุกอย่าง ให้เข้ากัน
กบก็จะเอา กบก็เปิดเตาไว้เรียบร้อยกบก็ใช้หม้อเดิมของกบนั่นแหละโอเคเนี่ยค่ะเพื่อนๆกบก็จะใช้หม้อเดิมของกบใส่ลงไป เปิดไฟ อ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เปิดไฟอ่อนๆเราก็จะเจียวเขาแบบนี้นะคะเพื่อนๆเปิดไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเจียวไปเรื่อยๆนะเพื่อนคะ กบก็จะเปิดไฟเบาๆแบบนี้เจียวไปเรื่อยๆนะคะแล้วข้อที่กบทำมาเรื่อยๆก็คือ น้ำมันเขาจะกระเด็นกระเด็นนะคะเพื่อนๆเขาจะระเบิดอะไรแบบเนี้ยกบจะใช้เกลือนะคะโรย โรยเพื่อกบไม่รู้ว่าทำไมนะเพราะเพราะกบใช้เกลือโรยในตัวของหม้อแล้ว ที่เคยระเบิดก็ไม่ระเบิดนะคะเพื่อนๆน้ำมันที่เคยกระเด็นหรือระเบิดออกมาก็ไม่ระเบิดกบก็จะเปิดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เปิดไฟเบาๆไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆกบก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะเจียวเขาเจียวเขา มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะกบก็จะเจียวเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าว่าไอ้แบบเนี้ย บางอันก็ยังใช้ได้แต่บางอันยังใช้ไม่ได้กบก็จะเจียวเข้าไปอีกสักพักนะคะเพื่อนๆแต่ก็ขยันก็หมั่นคนนะคะ หมั่นคนเขา แล้วก็หมั่นเกลี่ยๆเขาเนี่ยบางอันก็ยังใช้ไม่ได้เลย ผมก็ จะเจียวแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ โอเคได้ที่แล้วนะคะกบก็จะ พักเขาไว้นะคะแล้วเราค่อยมาทอดกันนะคะเพื่อนๆกบคิดว่าได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบก็จะพักเอาไว้นะคะ แล้วเราค่อยมาทอดกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่กบจะทอดสัก สักนิดนึงก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วที่เราก็ตามหนูไปตรงนู้น นี่ ติดกัน เพื่อนๆระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ ที่รัก ระวัง โอ้ยนั่นเห็นไหมที่รักระวังนะ ตากล้อง ตากล้องระวังค่ะตากล้อง ตากล้องระวังค่ะ ใกล้มากนะคะ ปูสวยงามเชียเพื่อนๆเห็นไหม เขาติดกันนะคะเพื่อนๆ ความจริงตอนที่กบตักขึ้นมาน่ะกบน่าจะแยกเขาก่อน นี่ดูดีเพื่อนๆสวยงามมากๆค่ะ เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้ แคบหมูกินกับส้มตำแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ใช้เวลาหน่อย แต่ก็อร่อย หลายขั้นตอนหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่รับรองว่าอร่อยมาก นี่เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตักเขาขึ้นมา ใส่ในนี้ โหเบามากเสียงแบบเสียงเสียงแบบเบา เบาคงจะกรอบหน้าดูเลยนี่เพื่อนๆที่เราชวนเพื่อนๆมาดูตรงนี้ เห็นไหมคะเป็นไงแล้วกบจะทอดอีก เห็นไหมคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเพื่อนๆว่า เดี๋ยวกบจะทำเสร็จแล้วกบจะมาให้เพื่อนๆชมค่ะ เพื่อน ที่เรามาใกล้ๆอันนี้คืออันแรกนะคะ แล้วอันนี้คืออันที่สอง แล้วอันนี้คือกบกำลังทอดอยู่ กบอยากให้เพื่อนๆชมจังเลย ว่ามันกรอบแค่ไหน อันนี้ลองชิมอันนี้อันแรกก่อน อืม อร่อยมาก ที่มัน มันอาจจะติดฟันเราหน่อยเพราะว่า กบใช้ ที่มันมีมันอ่ะ กบชอบ พอแล้ว มันจะไหม้กว่า เสียงกรอบเพื่อนๆ เอาแค่นี้ก็รู้ว่ากรอบ ชุบ
พูดว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ
ไว้อันหนึ่งข้างล่างเนาะข้างหลังอันนึงนู้น
skin
ข้างหลังเตา
อ๋อ มันออกไปได้ยังไงไม่รู้
We wonder if people eat this stuff.
มันออกไปได้ยังไงไม่รู้
นี่ค่ะเพื่อนๆ แคบหมูของกบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแคบหมูติดมันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ากบชอบติดมันนะคะเพื่อนๆ กบว่าอร่อยดี ได้ยินเสียงไหมคะว่ามันกรอบแค่ไหน นี่ค่ะเพื่อนๆ แคบหมูของกบสีสวยมาก คือ น่ากินอ่ะ โหกรอบมากใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี่เป็นไง น่ากินใช่ไหมคะเพื่อนๆแคบหมูสีสันน่ากินกบซื้อมา กบขอโทษค่ะกบพูดไม่ชัดกบซื้อหนังหมูอันนี้มาแค่สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆถ้าเราเอามาทอดเองจริงๆแล้วเนี่ยกบดูปริมาณแล้วกบน่าจะซื้อในราคาประมาณสิบห้าเหรียญนะ เนี่ยทั้งทั้งกะละมังเนี่ยกบกบถ้าไปซื้อตามร้านก็ประมาณสิบห้าเหรียญนะคะเนี่ย เป็นไงคะสี กรอบมากกบบอกได้เลยว่ากรอบมาก confirm นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณ ทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนใหม่และขอบคุณเพื่อนเก่ามากๆนะคะที่คอยสนับสนุนกบ เสมอมานะคะเพื่อนๆกบขอบคุณนะคะโอเครักษาสุขภาพนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่รักกันค่ะบ๊ายบาย อ้อกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ อ๋อที่แบบไม่มีหนังอืมอร่อยมาก สุดยอด ค่ะเพื่อนๆได้หนึ่งกระปุกพอดีเลย เฮ้เก็บเอาไว้กินได้นานเลยนะคะเพื่อนๆแบบนี้ไม่นานหรอกกบว่า เดี๋ยวสามีกบก็เดินไปเดินมาหยิบทีละชิ้นละชิ้นกินเฮ้